สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ รุ่นนี้เป็น Samsung A สิบ เอส นะคะ อาการก็คือปุ่มเปิดปิดเครื่องด้านข้างมันกดไม่ได้นะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านข้างที่พูดถึงเนี่ยก็คือปุ่มนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวเก่าได้ทำการแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวที่เสียนะคะ นี่นะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะมันเสีย นี่นะคะ ปุ่มมันเสียแล้วนะคะ
ทุเรียนสองอันนั้นมันประมาณกี่บาทวะ
นี่นะคะมันเลยกดไม่ได้นะคะ หลังจากที่เปลี่ยนไปก็จะสามารถใช้งานได้กดได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ได้ทำการใส่ตัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถใช้งานได้กดได้นะคะ โอเคนะคะ เสียบ่อยนะคะ พวก Samsung Oppo Huawei
เอ๊ะไปไหนเนี่ย
อาจจะเกิดจากการทำตกแมลงหรือว่า
รีบมาเลย
ของบางคนนะคะใช้งานมาหลายปีนะคะ กดมันแรงๆ กดมันบ่อยๆนะคะ มันก็ทำให้ปุ่มเสียได้นะคะ
เข้ามาทำอะไร
เอามาเปลี่ยนแบตแล้วเขาจะได้ติดฟิล์มด้วย
นี่นะคะ
ทำไมไม่ติดไฮโดรเจลอะ
ทีนี้พอปุ่มเสียนะคะ ทางร้านช่างธันวาก็สามารถเปลี่ยนให้ได้นะคะ
ไฮโดรเจลก็สั่งตัดได้เลย
นี่นะคะ
วิ่งไปบอกมัน
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเปลี่ยนปุ่มด้านข้างก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ